เพื่อนๆนักสะสมครับใครเคยมีเหรียญแบบนี้บ้างไหมครับ รู้ไหมตอนนี้เนี่ยราคาตลาดนักสะสมเนี่ยซื้อขายกัน 500,000 บาทแล้วนะ สำหรับใครที่มีเหรียญนะครับ ที่เขียนว่าสยามินข้างหน้า ข้างๆเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9ลองสังเกตสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยโหตอนนี้เล่นกัน 500,000 แล้ว พลิกหลังกลับมาเนี่ยทุกคนจะเข้าใจเลยว่ามีราคาหรือไม่มีราคาตรงหรือไม่ตรง ให้ทุกคนสังเกตดูที่จะบอกนะครับขอบอกเพื่อนๆนักสะสมไว้นะครับผมจะชี้จุดให้ดูนะครับว่าทำไมราคา 500,000 นะครับ เหรียญแบบนี้ครับที่มีราคา 500,000 ทุกคนลองสังเกตเหรียญของคุณนะครับว่าคุณมีตรงที่จุดที่บอกหรือเปล่า 1. เหรียญของคุณต้องมีรูปครุฑเฉียงแบบนี้ นะครับมีรูปครุฑเฉียงๆแบบนี้ แล้วมีข้อความด้านบนว่าประเทศไทย นะครับ2จุดนี้นะครับจุดที่3แล้วมีข้อความว่า5บาท นะครับต้องมีข้อความว่า5บาทนะครับ และจุดที่4นะครับที่เขาเล่นกันนะครับที่เขาเล่นกันนะมีราคาแพงๆ คือพศ ถ้าเหรียญของคุณนะครับเขียนบอกว่าพศข้างบนตรงนี้ แล้วด้านล่างเนี่ยนะครับเขียนคำว่า2524นะครับจำให้ดีนะ2524นะครับซึ่งจริงๆเหรียญรุ่นนี้จะมีแค่2520กับ2522ส่วน2524ทำไมมีราคาสูงถึง 500,000 บาทรู้ไหมครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าเหรียญที่อยู่ในมือของคุณนั้นคือเหรียญหายากว่ากันว่าเหรียญที่คุณถืออยู่นั้น2524นั้นคือเหรียญบล็อกตัวอย่างผลิตน้อยเจอน้อยว่ากันว่าทั้งประเทศมีแค่10เหรียญจึงทำให้เหรียญครุฑแบบนี้ปี 2524 มีราคาสูงถึง 500,000 บาทนะครับเพื่อนๆครับอย่านำไปใช้หรือขายถูกใครที่มี 2524 รวยรวยรวย